สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้แนทมาบอกข้อดีของการเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกสินค้ากับบริษัทดอกฤทธิ์นะคะ คืออะไรนะคะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแนทไว้ได้เลยนะคะ มาดูข้อดีข้อที่1นะคะ เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะๆ ไม่ต้องใช้ทุนในการสต็อกสินค้าใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ เราไม่ต้องเสี่ยงว่าจะจมทุนไหมนะคะ เพราะว่าบริษัทเป็นคนจัดหาสินค้าทั้งหมดให้กับเราเองนะคะ ข้อที่3นะคะ เราไม่ต้องแพ็คสินค้าเอง ไม่ต้องส่งของเองนะคะ ดีไหมคะทุกคนนะคะ มาข้อดีข้อที่4นะคะ เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้นะคะ ไม่มีการจมทุนแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ข้อที่5นะคะ มีระบบสอนงานนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะบอสกุมภานะคะ เป็นคนจัดหาพี่เลี้ยงนะคะ เพื่อที่จะมาสอนงานให้กับเรานะคะ พี่เลี้ยงเหล่านั้นนะคะ มีรายได้หลักแสนหลักล้านทุกคนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวบอสกุมภาเองนะคะ ก็มาสอนเราทุกๆวันค่ะทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะมือใหม่ที่อยากทำออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้แนทให้ลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อแนทได้ตามช่องข้างบนนี้นะคะ